สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน วันนี้เราอยากมาเล่นเป็น pickacard นะคะสำหรับ Twin Flame โดยเฉพาะเลย ก็คือ รายาจะสื่อข้อความ จาก Twin Flame ของคุณนะ ว่าตอนนี้ Twin Flame ของคุณอะอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะณตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะแบ่งไพ่เป็น3กองนะ โอ้ย กระเด็นออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ <laughs> เริ่มเปิด อยากออกมากเลย โอเค รายาจะวางไพ่3กองนะคะ ก็จะเป็น แบ่งเลยนะ อันนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าใบแรกของแต่ละอันนะคืออะไร แต่ว่าเป็นหน้าที่เพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการจะรู้ว่าความรู้สึกของ twinflame เพื่อนๆกับคิดกับเพื่อนๆยังไงตอนนี้ ข้อความที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะสำหรับ3กองนี้รายาตั้งชอบกองไหนมีความรู้สึกผูกพันกับกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ กองแรกจะเป็นน้องคนนี้นะ น้องนางฟ้าคนนี้นะ สีม่วงนี่นะคะ มีหูกระต่ายนะ กองที่2ก็จะเป็นน้องนางฟ้าถือดาวนะคะ คนนี้และกองสุดท้ายเป็นน้องนางฟ้า ใส่มงกุฎผมสั้นนะ เพื่อนๆถูกใจน้องๆกองไหนหรือว่าไพ่กองไหนเลือกได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะที่กองแรก ดูซิว่าเพื่อนๆ ข้อความ Twin Flame ของเพื่อนๆคือ Don't pressure me เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ separation ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ถ้ารายาเดาไม่ผิดอะ น่าจะมีใครในสอง น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นกันแล้ว แล้วก็อาจจะมีคนในความสัมพันธ์รายาเดาว่าเป็นเพื่อนๆเอง ที่อาจจะคาดหวังกับเขา บางเรื่องมากเกินไปแล้วเขาเหมือนเขาจะยังสับสนอยู่แล้วบางคนคู่ของเพื่อนๆอาจจะยังไม่ twinflame คู่ของเพื่อนๆอาจจะยังไม่ตื่นรู้เท่าเพื่อนๆนะเขาเลยรู้สึกว่าเขาถูกแรงกดดัน เราจริงๆรายาอาจจะมองว่าไม่ใช่แค่เพื่อนๆด้วยที่สื่อถึงเขาในเรื่องนี้แต่อาจจะเป็นทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองที่พยายามกดดันให้ฝั่งตรงข้ามหรือคนรักของเพื่อนๆอะ ตื่นรู้อะ เขาน่าจะโดนหนักเลยตอนเนี้ย <laughs> เขาเลยแบบมีความรู้สึกว่า อย่ามากดดันฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยมองว่าคนนี้ค่ะน่าจะอยู่ในช่วงสับสนในตัวเองด้วยนะ หมายถึงว่าคนรักของเพื่อนๆนะก็พยายามให้เวลาเขาหน่อยเนาะพยายามให้เขาเวลาให้เวลาเขา ปรับตัวด้วยนะบางคนเพิ่งเข้าสู่เส้นทางอาจจะยังไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วฉันจะต้องไปเจออะไรอะไรเงี้ยคือพูดง่ายว่า ไม่พร้อมพูดงี้ดีกว่ายังไม่พร้อมเข้าสู่เส้นทางนะก็พยายาม เขาเรียกอะไรอะพยายามเห็นใจเขาหน่อยแล้วก็พยายามค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะโอเคนะคะโอเคค่ะสำหรับคนกองแรกสำหรับคนกองที่สองน้องฟ้าถือดาวนะ I think about you all the time โอ้ยจ้า กองที่สองก็หวานแหววมาเลยจ้า ใครได้กองนี้ก็ happy แล้วนะคะ ว่าคนรักของคุณนะ คนที่เป็น twinflame ของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่กับเขาหรือไม่ได้อยู่กับเขาตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา อันนี้เป็นกองของคนคลั่งรักนะคะรายาบอกเลย คลั่งรักสุดๆสุดๆ ก็รายาก็จะบอกว่า happy ด้วยนะคะเพื่อนๆเอาที่ energy เพื่อนคนรักของเพื่อนๆ หรือว่าคู่ twinflame ของเพื่อนๆเขา บอกเลยว่าเขา confirm ว่าเขาคิดถึงเพื่อนตลอดนะ และกองสุดท้ายนะคะ ดูซิเขาอยากพูดอะไร นี่ we've been together for lifetimes ค่ะ คนนี้ energy จริงจังมากมากสุดๆเลย คือแบบไม่ได้มีแบบออกแนวแบบเพ้อฝันเลยนะ คือเขาอะแบบ ประมาณว่า คืออันเนี้ยเราอยากเข้าใจว่าคนเนี้ยน่าจะตื่นรู้แล้ว คู่เนี้ยคู่สุดท้ายเนี่ยมั่นใจว่าตื่นรู้กันทั้งคู่แล้ว เพราะว่า เขา รู้แล้วว่าเขาคือคู่กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นมาตลอดในทุกๆชาติที่ผ่านมาเลยอะ คือเคยอยู่เคยเป็นคู่กับเพื่อนๆมาตลอด ตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น คือเขามั่นใจว่าเพื่อนๆคือคู่ twinflame ของเขาจริงๆ คนนี้ตื่นรู้แล้วก็ แล้วอะแล้วบางคนอะอาจจะมีเวด้วยว่าบางคนอะก็คือเหมือนระลึกชาติได้ด้วยว่าเคย เป็นคู่กันมาก่อน เคยทำอะไรกันมาก่อนเนี่ย แล้วก็มั่นใจว่าเพื่อนๆคือคู่เขาแน่นอน ดีงามมากเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ข้อความของ Twin Flame ถึงคุณนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ energy ที่ดีไป ถ้ารู้สึกว่าอันไหนที่เป็นลบหรืออะไรก็ขอให้ทิ้งไว้ในคลิปของรายาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ไว้รายามาทำ คลิปให้ใหม่นะคะ กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของ Twin Flame นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ